ณ หมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสานของไทยเดือน เป็นหญิงสาวผู้เรียบง่ายและขยันขันแข็งเธอแต่งงานกับชัย ผู้ชายที่ดูอบอุ่นแต่กลับเต็มไปด้วยความลับดำมืดหลังจากแต่งงานได้ไม่นานชัยเริ่มแสดงนิสัยชอบใช้ความรุนแรงและมักพูดถึงหนี้สินที่เขาไม่สามารถชำระได้ วันหนึ่งชัยบอกเดือนว่าเขาอยากไปปิกนิกในป่ากับเธอแต่ความจริงแล้วเขาและเพื่อนร่วมมือกันวางแผนฆ่าเดือนเพื่อหวังเงินประกันชีวิตเขาวางยาสลบเธอและฝังเธอทั้งเป็นใต้ดินในป่าลึก แต่โชคชะตาไม่เข้าข้างชัยเดือนฟื้นขึ้นมาหลังจากที่หลุมศพของเธอพังลงจากฝนเธอขุดดินออกด้วยมือเปล่าและเดินทางกลับหมู่บ้านแต่เมื่อเธอแจ้งตำรวจชัยกลับใช้เส้นสายและเงินปิดคดีทำให้เธอไม่มีทางเลือก ไม่กี่เดือนต่อมาชัยและพรรคพวกจับตัวเดือนอีกครั้งคราวนี้พวกเขาฝังเธอในสุสานพร้อมกับล็อกฝาหลุมศพด้วยปูนซีเมนต์แต่เดือนยังคงรอดชีวิตได้ด้วยความเข้มแข็งและความช่วยเหลือจากพระในวัดที่สุสานนั้น เดือนตัดสินใจว่าความยุติธรรมต้องมาด้วยมือของเธอเอง เธอเริ่มสะสมหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำผิดของชัยและพรรคพวก ในที่สุดเธอส่งหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจจนพวกเขาถูกจับและได้รับโทษที่สาสม หลังจากเรื่องทั้งหมดจบลงเดือนเดินหน้าสร้างชีวิตใหม่โดยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนคนอื่นถึงความเข้มแข็งในการต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม ชีวิตเรียบง่ายของหญิงสาว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทยที่ซึ่งลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาเขียวขจีและเสียงนกกู่ร้องในยามเช้ามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสายบัว เธออาศัยอยู่ในบ้านไม้ยกพื้นเล็กๆกับแม่ผู้สูงวัยที่ป่วยเรื้อรัง สายบัวเป็นหญิงสาวธรรมดาที่ไม่มีใครสังเกตเห็นในชุมชนเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตื่นแต่เช้าไปเกี่ยวข้าวดูแลแม่และบางครั้งก็รับจ้างงานในหมู่บ้านเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวทุกวันของสายบัวเต็มไปด้วยงานหนักแต่เธอกลับไม่เคยบ่นเธอเป็นคนอ่อนโยนและมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านเสมอ ชีวิตของสายบัวดูเหมือนจะสงบสุขแม้จะไม่ได้ร่ำรวยเธอกลับพอใจกับสิ่งที่มีทุกวันเธอจะเดินทางไปที่ตลาดหมู่บ้านเพื่อขายผักที่ปลูกเองแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเธอก็มักจะมีรอยยิ้มให้กับทุกคนที่พบเจอ แต่ความเงียบสงบของชีวิตสายบัวเป็นเพียงเปลือกนอกไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้รอยยิ้มของเธอซ่อนความเหงาและความกลัวไว้มากแค่ไหนหลังจากพ่อของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็กแม่ของเธอเริ่มป่วยและไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้มากนักทุกอย่างตกอยู่บนบ่าของสายบัวเพียงคนเดียว ในช่วงนั้นสายบัวเคยคิดฝันถึงชีวิตที่ดีกว่านี้เธออยากมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากมีใครสักคนที่เธอไว้ใจได้แต่ความหวังนั้นกลับเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกกดดันด้วยหน้าที่ ทุกคนในหมู่บ้านมองสายบัวเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาไม่มีใครเคยสงสัยเลยว่าเธอจะมีชะตากรรมที่น่าสะพรึงกลัวรออยู่ข้างหน้าชะตากรรมที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยพบเจอมาก่อน ชีวิตเรียบง่ายของสายบัวที่เคยหมุนเวียนอยู่ในวังวนของความเหนื่อยล้าและความหวังเล็กๆกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลด้วยเหตุการณ์ที่จะทำให้เธอต้องพบกับความมืดมนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การแต่งงานที่ผิดพลาด ชีวิตของสายบัวเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับสมชาย ชายหนุ่มจากต่างหมู่บ้านสมชายเป็นคนหน้าตาดีพูดจาไพเราะและมีเสน่ห์ที่ทำให้ใครต่อใครหลงไหลเขาเดินทางมาที่หมู่บ้านของสายบัวในฐานะคนงานรับจ้างจากตัวเมืองด้วยบุคลิกที่ดูจริงใจและอบอุ่นเขาสามารถเข้าถึงหัวใจของสายบัวได้อย่างง่ายดาย สมชายทำให้สายบัวรู้สึกเหมือนได้พบกับแสงสว่างในชีวิตเขาพูดถึงอนาคตที่ดีและสัญญาว่าจะดูแลเธอและแม่อย่างดีที่สุดคำพูดที่หวานซึ้งและความเอาใจใส่ของเขาทำให้สายบัวลืมความเหนื่อยล้าของชีวิตที่เธอเคยเผชิญ ไม่นานนักทั้งสองก็แต่งงานกันในงานพิธีเล็กๆที่มีเพียงคนในหมู่บ้านมาร่วมเป็นสักขีพยานสายบัวรู้สึกเหมือนฝันเป็นจริง เธอคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้จะนำพาชีวิตเธอไปในทางที่ดีขึ้น แต่ความฝันที่สวยงามกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นฝันร้ายอย่างช้าๆหลังจากแต่งงานได้ไม่นานสายบัวก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวสมชายเขากลายเป็นคนอารมณ์ร้อนและมักมีปากเสียงกับเธอเรื่องเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า ที่แย่กว่านั้นสายบัวได้ค้นพบว่าสมชายมีหนี้สินจำนวนมหาศาลจากการเล่นพนันและกู้ยืมเงินนอกระบบเขามักพูดถึงการหาเงินอย่างเร่งด่วนและเริ่มกดดันให้สายบัวช่วยหาเงินมาชำระหนี้ ความใจดีที่สมชายเคยแสดงออกกลายเป็นความรุนแรงในไม่ช้าหากสายบัวไม่ทำตามที่เขาต้องการเขาจะตะคอกและข่มขู่เธอบางครั้งถึงขั้นลงมือทำร้ายเธอแม้แต่แม่ของสายบัวก็เริ่มรู้สึกถึงความอันตรายของสมชายแต่ด้วยความอ่อนแอและไม่มีทางเลือกทั้งคู่จึงต้องอดทน สายบัวที่เคยคิดว่าการแต่งงานจะเป็นทางออกของชีวิตกลับต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายการแต่งงานกับสมชายไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขแต่กลับดึงเธอเข้าสู่วังวนของความทุกข์ยากและความหวาดกลัวที่เธอไม่อาจหลีกหนีได้ เธอเริ่มสงสัยในตัวสมชายมากขึ้นทุกวันและบางครั้งก็ได้ยินเขาพูดคุยโทรศัพท์กับใครบางคนด้วยน้ำเสียงลึกลับเหมือนกำลังวางแผนบางอย่างสายบัวไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะตกลงไปสู่หายนะที่ไม่มีทางย้อนกลับมาได้อีก แผนการหลอกฆ่า หลังจากที่สมชายใช้ชีวิตอยู่กับสายบัวมาระยะหนึ่งหนี้สินที่เขาสะสมไว้เริ่มกดดันเขามากขึ้นเรื่อยๆเขาถูกเจ้าหนี้ตามทวงเงินจนแทบไม่มีที่ให้หลบซ่อนทุกครั้งที่สายบัวพยายามช่วยเหลือเขากลับยิ่งแสดงความโกรธเกรี้ยวและบีบบังคับให้เธอหาเงินเพิ่ม ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังสมชายเกิดความคิดอันชั่วร้ายขึ้นเขามองว่าสายบัวคือทางออกเดียวที่จะช่วยเขาหลุดพ้นจากหนี้สินทั้งหมดหากเธอเสียชีวิตเขาจะได้รับเงินประกันชีวิตที่เธอเคยทำไว้เพื่อคุ้มครองตัวเองและแม่ สมชายเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบเขาแสร้งทำเป็นสามีที่กลับใจและเริ่มดูแลสายบัวอย่างดีอีกครั้งเขามอบความรักและเอาใจใส่เธอเหมือนช่วงเวลาที่พวกเขาเพิ่งแต่งงานใหม่ ฮ่าฮ่า พี่คิดว่าเราน่าจะไปพักผ่อนกันบ้างนะสายบัวไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่ากันดีไหมสมชายเสนอด้วยยนต์ สายบัวลังเลเล็กน้อยแต่ด้วยความอ่อนแอจากการถูกกดดันมาตลอด เธอยอมรับคำชวนโดยไม่เอะใจเลยว่าคำพูดหวานๆเหล่านี้ซ่อนแผนการอันเลวร้ายเอาไว้ วันนั้นสมชายเตรียมทุกอย่างพร้อมทั้งน้ำดื่มและอาหารสำหรับปิกนิกแต่ในความเป็นจริง เขาได้เตรียมยาเบื่อชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้คนหมดสติไว้ในขวดน้ำ เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าสมชายเริ่มลงมือเขาให้สายบัวดื่มน้ำที่ผสมยานั้นเข้าไปไม่นานสายบัวก็เริ่มรู้สึกมึนงงและล้มลงหมดสติ สมชายมองเธอด้วยสีหน้าเย็นชาเขาไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อยสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของเขาคือการกำจัดเธอให้เร็วที่สุด ขอโทษนะสายบัว แต่พี่ไม่มีทางเลือกเขาพูดกับร่างที่หมดสติของเธอ สมชายลากสายบัวไปยังหลุมที่เขาขุดเตรียมไว้ล่วงหน้าเขาฝังเธอทั้งเป็นในหลุมนั้นโดยไม่ได้ลังเลแม้แต่น้อยฝนเริ่มตกลงมาเป็นสายแต่สมชายกลับรู้สึกโล่งใจเขาคิดว่าตัวเองทำสำเร็จและกำลังจะหลุดพ้นจากปัญหาทั้งหมด แต่สิ่งที่สมชายไม่เคยคาดคิดคือความลับในป่าลึกนี้กำลังจะถูกเปิดเผยและสายบัวอาจไม่ใช่เหยื่อที่ง่ายอย่างที่เขาคิด การถูกฝังทั้งเป็นครั้งแรก สายบัวรู้สึกมึนงงอย่างแปลกประหลาดร่างกายของเธอหนักอึ้งและไร้เรี่ยวแรงดวงตาพร่ามัวจนมองไม่ชัดเธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของเธอกลับเบาหวิวเหมือนกระซิบ สมชายยืนมองร่างของเธอที่กำลังหมดสติไปเรื่อยๆก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาชายอีกคนมาได้แล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้ว เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ไม่นานชายอีกคนชื่อบรรจงซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของสมชายก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมอุปกรณ์ในมือทั้งพลั่วเชือกและไฟฉายทั้งสองคนมองร่างของสายบัวที่นอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าลึกก่อนที่จะเริ่มลากร่างของเธอไปยังหลุมที่พวกเขาขุดเตรียมไว้ล่วงหน้า แกมั่นใจนะว่ามันไม่ตื่นขึ้นมากลางทางบรรจงถามด้วยน้ำเสียงหวาดระแวง ยานั่นแรงพอจะทำให้หลับเป็นวันๆไม่ต้องห่วงสมชายตอบด้วยความมั่นใจ สายบัวถูกวางลงในหลุมที่ลึกพอที่จะปิดบังเธอจากสายตาใครก็ตามที่อาจผ่านมาเธอไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เธอเคยไว้ใจและรักสุดหัวใจจะเป็นคนลงมือทำเรื่องเลวร้ายกับเธอเช่นนี้ สมชายและบรรจงเริ่มตักดินกลบหลุมอย่างรวดเร็วฝนที่เริ่มโปรยปรายทำให้ดินชุ่มและเหนียวเหนอะหนะแต่พวกเขาไม่สนใจอะไรนอกจากการทำให้เสร็จโดยเร็ว นี่มันบาปกรรมแท้ๆบรรจงพูดพร้อมเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก หุบปากแล้วทำต่อไปไม่อย่างนั้นแกจะไม่ได้ส่วนแบ่งสมชายตวาดกลับ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นทั้งสองคนยืนมองหลุมที่ถูกกลบดินจนแนบเนียนสมชายถอนหายใจยาวและพึมพำเบาๆในที่สุดฉันก็หลุดพ้น แต่โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างสมชายอย่างที่เขาคิดฝนที่ตกหนักทำให้ดินเริ่มทรุดตัวน้ำฝนซึมลงไปถึงตัวสายบัวซึ่งกำลังกลับมามีสติทีละน้อยเธอรู้สึกถึงความเย็นของดินที่กดทับทั่วร่างหัวใจของเธอเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว สายบัวพยายามอย่างสุดกำลังที่จะเคลื่อนไหวแม้ดินจะกดทับจนแทบหายใจไม่ออกเธอก็ไม่ยอมแพ้เธอขุดดินด้วยมือเปล่าในสภาพที่แทบไม่มีอากาศหายใจเสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าสายบัวสามารถโผล่ขึ้นมาจากหลุมศพนั้นได้ในที่สุดร่างกายของเธอเปียกโชกและเต็มไปด้วยรอยดินโคลนเธอนอนหอบอยู่บนพื้นหยาดฝนชโลมใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา เธอมองไปรอบๆป่าที่เงียบงันสายบัวรู้ว่าเธอรอดชีวิตจากความตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่เธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปเธอต้องลุกขึ้นและทำบางสิ่งเพื่อเอาชีวิตของเธอกลับคืนมา การรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ ความมืดสนิทและความเงียบสงัดรอบตัวทำให้สายบัวรู้สึกเหมือนกำลังหลับไปในอ้อมกอดของความตายร่างกายของเธอหนักอึ้งความเย็นจากดินใต้หลุมทำให้เธอรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วแต่ลึกลงไปในใจของเธอมีแสงสว่างเล็กๆที่ไม่ยอมดับ เธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพที่เกือบหมดสติร่างกายของเธอเต็มไปด้วยดินและโคลนหน้าตาและมือของเธอเปื้อนเปื้อนเต็มไปด้วยน้ำตาและเลือดจากบาดแผลเล็กน้อยที่เกิดจากการขุดดินเพื่อหายใจเมื่อสติกลับคืนมาสายบัวรู้สึกถึงแรงที่ดึงเธอให้ลุกขึ้นจากหลุมศพแห่งนั้น เธอหายใจไม่ออกในช่วงแรกและรู้สึกว่าร่างกายของเธอจะพังทลายลงแต่บางอย่างในตัวเธอทำให้เธอสามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ เมื่อมือของเธอเริ่มขยับไปข้างหน้าเธอพบว่าตัวเองยังสามารถขุดดินออกไปได้อีกเล็กน้อยแม้จะรู้สึกอ่อนแรงและเจ็บปวดทุกครั้งที่มือเปล่าของเธอกระทบกับดิน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่ความอดทนและความมุ่งมั่นทำให้สายบัวไม่ยอมแพ้เธอเริ่มขุดดินช้าๆโดยไม่สนใจความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าที่รุมเร้าน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่กลับทำให้ดินยิ่งแข็งขึ้นและยากต่อการขุดออก สายบัวขุดต่อไปแม้จะไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แต่การเคลื่อนไหวของเธอไม่เคยหยุดลงความหวังและความกลัวแปรปรวนไปมาในใจของเธอเธอรู้สึกถึงแรงกดดันจากการขาดออกซิเจนและความเหนื่อยล้าแต่ในที่สุดเมื่อมือของเธอสัมผัสกับแสงสว่างที่รอดผ่านจากด้านบนเธอสามารถขุดดินจนพอจะเห็นฟ้าได้แล้ว ด้วยแรงสุดท้ายที่เหลืออยู่สายบัวเอื้อมมือไปข้างหน้าและในที่สุดเธอก็โผล่ออกมาจากหลุมศพที่เคยเป็นที่ฝังของเธอร่างกายของเธอเปียกโชกไปด้วยฝนและดินเธอหายใจเข้าเต็มปอดและรู้สึกถึงอิสระที่กลับคืนมาแม้จะอ่อนแอและเต็มไปด้วยบาดแผลแต่เธอรอดชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ สายบัวลุกขึ้นอย่างยากลำบากหัวใจของเธอดังก้องในหูรู้สึกถึงชีวิตที่ยังคงไหลเวียนภายในตัวแม้ในท่ามกลางความเหนื่อยล้าและความกลัวที่เต็มอยู่ในใจแต่เธอก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเพราะในที่สุดเธอรู้แล้วว่าความหวังที่เหลืออยู่คือการเอาชีวิตรอดและหาทางกลับไปล้างแค้น การล้างแค้นครั้งแรก สายบัวลุกขึ้นจากหลุมศพด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวที่ยังคงหลอกหลอนเธอภายในใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่สมชายและบรรจงทำกับเธอแต่ความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดในตอนนั้นคือการต้องหาทางหนีและแจ้งตำรวจให้จับพวกเขาทั้งสองคนให้ได้ หลังจากที่พยายามเดินผ่านป่าลึกมาเป็นเวลานานสายบัวในสภาพที่แทบหมดแรงมองเห็นหมู่บ้านเล็กๆจากที่ไกลๆเธอหายใจหนักและเต็มไปด้วยความหวังเธอวิ่งไปอย่างสุดกำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจในหมู่บ้านนั้น เมื่อถึงที่สถานีตำรวจสายบัวรีบเข้าไปข้างในโดยบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเร่งรีบพี่ฉันถูกพวกเขาฝังทั้งเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจมองเธอด้วยสีหน้าไม่ค่อยเชื่อในตอนแรกแต่หลังจากที่เธออธิบายอย่างกระวนกระวายและเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับสมชายและบรรจงเจ้าหน้าที่เริ่มรับฟังและเริ่มสืบสวนหาความจริง ในขณะที่ตำรวจเริ่มทำการสืบสวนสมชายรู้ว่าแผนการของเขากำลังจะถูกเปิดเผยเขารีบวิ่งไปหาบรรจงและพยายามหาทางกำจัดหลักฐานทั้งหมดรวมถึงกำจัดสายบัวที่ยังคงหลบหนีอยู่ แกไม่รู้หรอกว่ามันจะไปไกลขนาดไหนสมชายบรรจงพูดเสียงเบาแต่ในความจริงเขาก็กลัวอยู่ไม่น้อย สมชายยิ้มอย่างเย็นชาและตอบด้วยเสียงต่ำฉันจะไม่ให้เธอหลุดพ้นจากมือฉันง่ายๆหลังจากนั้นไม่นานสมชายและบรรจงเริ่มตามล่าสายบัวสายบัวเองกลับไม่รู้ว่าเธอกำลังถูกไล่ล่าเพราะในขณะที่เธอกำลังรอคำตอบจากตำรวจเธอก็ได้รับการเตือนจากเจ้าหน้าที่ว่ามีชายสองคนที่มาทางด้านหลังสายบัวหันไปเห็นสมชายกำลังยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับบรรจงที่ถืออาวุธอยู่ในมือ หนีไปเถอะสายบัวถ้าพวกคุณยังไม่อยากตายเจ้าหน้าที่ตำรวจตะโกนออกมาขณะที่เขาพยายามเข้ามาขวางทาง สมชายหัวเราะเบาๆ พวกแกจะไม่ช่วยเธอได้หรอก แล้วเขาก็เดินเข้าไปจับตัวสายบัวอีกครั้ง สายบัวพยายามขัดขืนแต่มันยากเกินกว่าที่เธอจะหลุดออกจากมือของสมชายเธอเริ่มรู้ตัวว่าเธอกำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ สมชายลากเธอกลับไปยังป่าลึกที่เธอเคยหนีจากมาก่อนที่ตำรวจจะสามารถทำอะไรได้ ในความมืดมิดของป่าทึบสายบัวรู้สึกถึงความสิ้นหวังแต่ก็ไม่ยอมแพ้เธอคิดถึงวิธีที่เธอจะหาทางเอาชนะสมชายและบรรจงให้ได้แม้ในตอนนี้จะเป็นแค่การต่อสู้ที่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จแต่เธอก็รู้ว่าการเอาชีวิตรอดและการล้างแค้นครั้งนี้จะไม่จบแค่นี้ การถูกฝังครั้งที่สอง ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกทุกประการสายบัวรู้ดีว่าหลังจากที่สมชายและบรรจงจับตัวเธอกลับไปพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้เธอรอดไปอีกครั้งด้วยเหตุนี้สมชายจึงตัดสินใจที่จะฝังเธอในสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถช่วยได้ หลังจากลากเธอกลับไปถึงสุสานเก่าแก่กลางป่าที่ซึ่งไม่มีใครเดินทางผ่านไปมามากนักสมชายเริ่มจัดการกับการฝังเธออีกครั้งคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนที่มีแค่หลุมเล็กๆพวกเขาเตรียมการอย่างรอบคอบและมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด เราต้องแน่ใจว่าเธอไม่หนีไปได้อีกสมชายพูดกับบรรจงขณะที่พวกเขาเริ่มขุดหลุมที่ลึกและกว้างขึ้น บรรจงพยักหน้าและดูเหมือนจะเห็นด้วยไม่ต้องห่วงครับนี่จะเป็นครั้งสุดท้าย สายบัวมองเห็นทุกอย่างผ่านสายตาที่ยังคงพร่าเบลอจากการขาดออกซิเจนและความอ่อนแรงในร่างกายเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตกลงไปสู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดความหวังของเธอเริ่มหายไปทีละน้อยแต่ในใจยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะรอด พวกเขาฝังเธอครั้งนี้ในหลุมที่ลึกเกือบ2 เมตรและเพราะการเฝ้าระวังอย่างแน่นหนาของสมชายและบรรจงสายบัวไม่สามารถขัดขืนได้เธอถูกพันธนาการทั้งมือและเท้าอย่างแน่นหนาถูกขังอยู่ในสุสานร้างที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน ขณะที่สมชายและบรรจงเดินจากไปพวกเขาทิ้งสายบัวไว้ในหลุมที่ปิดสนิทร่างของเธอแทบจะหายไปกับความมืดที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียลมหายใจครั้งสุดท้าย แต่มันยังไม่จบแค่นั้น สายบัวใช้ทุกอย่างที่เหลือในตัวพยายามหายใจและค่อยๆหันเหสติไปที่ความรอดเธอไม่ได้ยอมแพ้เธอกัดฟันและพยายามหาทางขยับตัวทั้งๆที่มือและเท้ายังถูกผูกแน่นด้วยความพยายามอย่างสุดชีวิตสายบัวสามารถขยับแขนที่ถูกผูกไว้ได้เล็กน้อยจากนั้นก็ค่อยๆขุดดินออกมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า ทุกๆการขุดทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดและเหนื่อยล้าแต่ความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมให้สมชายและบรรจงทำลายชีวิตของเธอได้ทำให้สายบัวสามารถค่อยๆดันตัวเองออกจากหลุมที่คับแคบขึ้นมาได้ในที่สุด แม้จะต้องใช้เวลานานกว่าที่เธอจะโผล่ขึ้นมาจากดินแต่ความพยายามและแรงกดดันที่เธอได้รับกลับทำให้สายบัวตัดสินใจลุกขึ้นยืนอีกครั้ง การเอาชีวิตรอดของเธอครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การขุดตัวเองออกจากหลุมแต่เป็นการแสดงออกถึงการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่ไม่มีวันสิ้นสุดแม้จะถูกฝังทั้งเป็นอีกครั้งแต่สายบัวรู้ดีว่าเธอจะไม่ยอมให้สมชายและบรรจงชนะในเกมนี้ การใช้สติและความเข้มแข็งเอาตัวรอด หลังจากที่สายบัวขุดตัวเองออกจากหลุมศพครั้งที่สองร่างกายของเธอแทบไม่สามารถขยับได้เธอรู้สึกเหนื่อยจนแทบไม่สามารถหายใจได้แต่ในใจยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ชีวิตของเธอยังไม่จบลงที่นี่ แม้ว่าเธอจะหมดแรงและเจ็บปวดจากการขุดดินออกมาแต่สายบัวรู้ว่าหากเธออยากมีชีวิตรอดในสถานการณ์นี้เธอต้องใช้สติและความรู้พื้นฐานในการเอาชีวิตรอดที่เธอเคยเรียนรู้จากหนังสือและประสบการณ์ในอดีต เธอเริ่มมองหาแหล่งน้ำในสภาพที่แทบไม่มีแรงเดินขาทั้งสองข้างของเธอเจ็บแปลบไปหมดแต่เธอยังพยายามลุกขึ้นและมุ่งหน้าไปยังแหล่งน้ำที่อยู่ไม่ไกลจากสุสานนั่นคือความหวังเดียวที่จะทำให้เธอรอดชีวิต หลังจากที่เดินทางไปได้ระยะหนึ่งสายบัวพบแหล่งน้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้เธอใช้แรงที่เหลือเพียงน้อยนิดดื่มน้ำอย่างกระหายอาการหิวน้ำที่ทรมานตั้งแต่ที่เธอถูกฝังหายไปหมดเธอรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยหลังจากได้ดื่มน้ำจากแหล่งนั้น สายบัวใช้เวลาอยู่ที่นั้นพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายสักพักก่อนที่จะเดินต่อไปแม้ว่าจะยังมีความเจ็บปวดจากแผลและความอ่อนล้าทั่วร่างกายเธอก็พยายามบังคับตัวเองให้เดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ขณะนั้นเองที่สายบัวได้ยินเสียงคนเดินมาไกลๆเสียงนั้นทำให้หัวใจของเธอดีใจ แต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพราะเธอไม่แน่ใจว่าเป็นใคร ใครอยู่ตรงนั้นเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง สายบัวรีบหันไปและเห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเดินมาตามทางเดินที่เธอเพิ่งผ่านมาเขาเดินตรงมาหาเธอและเห็นอาการของสายบัวที่เหนื่อยล้าและบาดเจ็บจากการขุดหลุมและเดินทาง คุณเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นถามด้วยความตกใจ สายบัวเพียงแต่พยักหน้าและบอกได้แค่คำเดียวว่า ช่วยช่วยฉันด้วย เสียงของเธอเบาหวิวและเต็มไปด้วยความอ่อนแอแต่ความหวังที่ได้พบคนช่วยก็คือสิ่งที่ทำให้เธอยังคงมีแรงเดินไปข้างหน้า ชายคนนั้นรีบพาเธอกลับไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง โดยอาสาช่วยพาเธอไปยังบ้านของเขาเพื่อล้างแผลและให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์สายบัวรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่เธอได้พบคนดีในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต เมื่อได้พักฟื้นในบ้านของชายคนนั้นสายบัวรู้ว่าการเอาชีวิตรอดของเธอไม่ได้มาจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความเข้มแข็งความอดทนและการใช้สติในการต่อสู้กับความตายที่คืบคลานเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในหัวของเธอยังคงมีคำถามเกี่ยวกับสมชายและบรรจงพวกเขายังไม่จบแผนการของพวกเขาและสายบัวรู้ว่าเธอจะต้องกลับไปล้างแค้นและนำความยุติธรรมมาสู่ตัวเองให้ได้ การกลับมาล้างแค้นครั้งสุดท้าย สายบัวกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมการรอดชีวิตจากการถูกฝังทั้งเป็นถึง2 ครั้งทำให้เธอไม่เหลืออะไรที่จะทำให้เธอหวั่นไหว เธอรู้ว่าถ้าเธอจะกลับไปยังบ้านของสมชายและบรรจงเพื่อเอาชีวิตรอดและล้างแค้นอย่างสมบูรณ์เธอต้องมีแผนที่รอบคอบและแม่นยำหลังจากได้พักฟื้นและรวบรวมพลังจิตใจของสายบัวก็กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งเธอเริ่มวางแผนอย่างระมัดระวังโดยเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของสมชายและบรรจงรวมถึงการติดตามพฤติกรรมของพวกเขาผ่านทางเพื่อนบ้านและแหล่งข่าวที่เธอสามารถเชื่อถือได้ สายบัวเริ่มทำการสอบถามผู้คนในหมู่บ้านเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของสมชายและพรรคพวกของเขาโดยไม่ให้ใครรู้ตัวว่าเธอกลับมาแล้วเมื่อรู้ว่าพวกเขามักจะมาที่บ่อน้ำในตอนกลางคืนและไม่ค่อยระวังตัวสายบัวก็นำข้อมูลนี้มาใช้ในการวางแผนการล้างแค้น ในที่สุดสายบัวได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เธอเคยพบและให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่น่าสงสัยของสมชายและบรรจง เธอบอกให้ตำรวจเตรียมการจับกุมพวกเขาด้วยหลักฐานที่เธอได้รวบรวมไว้ เธอทำการบันทึกการสนทนาระหว่างสมชายและบรรจงที่เคยพูดถึงแผนการฆ่าเธอและเรื่องราวการทุจริตต่างๆที่พวกเขาทำร่วมกัน สายบัววางแผนที่จะนำตำรวจมาที่บ่อน้ำในคืนหนึ่งเมื่อสมชายและบรรจงมาที่นั่นเพื่อทำธุระสายบัวได้เตรียมการทุกอย่างอย่างรอบคอบตั้งแต่การซ่อนตัวและสัญญาณกับตำรวจที่ซ่อนอยู่ไม่ไกล ในคืนนั้นพวกสมชายและบรรจงมาถึงที่บ่อน้ำตามปกติโดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังตกเป็นเป้าหมายของสายบัวและตำรวจที่เฝ้าระวังอยู่ในที่ไกลๆสายบัวยืนอยู่ในเงามืดดูเหมือนเธอจะเป็นแค่เงาสลัวๆที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางความมืด เมื่อสมชายเริ่มพูดถึงแผนการใหม่ที่เขาจะทำหลังจากนี้สายบัวก็รู้ดีว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของเธอเธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและทำสัญญาณให้ตำรวจเริ่มปฏิบัติการทันที ตำรวจออกมาจากที่ซ่อนและรวบตัวสมชายและบรรจงได้อย่างรวดเร็วการจับกุมเป็นไปตามแผนทุกขั้นตอนโดยที่พวกเขาไม่มีโอกาสหนีหรือต่อสู้เพราะหลักฐานที่สายบัวได้เก็บรวบรวมไว้มีน้ำหนักมากพอที่จะเอาผิดพวกเขาได้ทันที ในขณะที่สมชายและบรรจงถูกนำตัวไปสอบสวนและจับกุมพวกเขาไม่สามารถปฏิเสธการกระทำที่ตัวเองทำไปได้อีกต่อไป ทุกคำพูดที่พวกเขาพูดในอดีตถูกบันทึกไว้และกลายเป็นหลักฐานมัดตัวพวกเขา สายบัวยืนมองการจับกุมด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอรู้ดีว่ามันเป็นการแก้แค้นที่ยุติธรรมแต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งใจ เธอได้เอาคืนในสิ่งที่พวกเขาทำกับเธอความเจ็บปวดที่เธอเคยเจอได้สิ้นสุดลงแล้ว เมื่อสมชายและบรรจงถูกพาตัวไปยังสถานีตำรวจในที่สุดสายบัวรู้ว่าการล้างแค้นครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเอาชนะพวกเขาทางกายภาพแต่เป็นการเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวดที่เคยครอบงำชีวิตของเธอได้อย่างสมบูรณ์ ชีวิตใหม่ของเธอ หลังจากที่สายบัวสามารถเอาชนะความทุกข์ทรมานจากการถูกทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจเธอก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญทุกอย่างที่เธอเผชิญมาในอดีตเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอรู้จักตัวเองมากขึ้นและเธอได้รู้ว่าเธอสามารถเอาชนะความยากลำบากได้แม้จะผ่านมาหลายครั้งที่เธอแทบจะหมดแรง เมื่อสมชายและบรรจงถูกจับกุมและถูกตัดสินลงโทษตามกฎหมายสายบัวรู้ว่าทุกอย่างที่เธอทุ่มเทไปไม่เสียเปล่าเธอไม่ต้องกลัวการกลับไปสู่ชีวิตเดิมที่เต็มไปด้วยความทรมานอีกต่อไป การได้เริ่มต้นใหม่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังและความกล้าหาญ สายบัวเลือกที่จะออกจากหมู่บ้านเก่าและย้ายไปที่เมืองใหญ่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่เธอสามารถสร้างอนาคตที่แตกต่างไปจากเดิม เธอหางานทำในร้านขายของในเมืองสถานที่ที่เธอสามารถใช้ทักษะการทำงานที่เธอมีเพื่อหาเลี้ยงตัวเองอย่างมีศักดิ์ศรี เธอเริ่มทำความรู้จักกับคนใหม่ๆที่มีความใจดีและคอยให้กำลังใจเธอในทุกๆย่างก้าวความสัมพันธ์ใหม่ที่เธอสร้างขึ้นทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมามันเป็นแค่เพียงอดีตที่เธอจะไม่ย้อนกลับไปอีก การปรับตัวและการหาความสุขในชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่เธอต้องใช้เวลามากแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นและไม่ต้องมองย้อนกลับไป วันหนึ่งสายบัวมองออกไปนอกหน้าต่างในห้องของเธอขณะที่แสงแดดยามเช้าเริ่มสาดส่องเข้ามาในห้องความสงบสุขที่เธอได้รับทำให้เธอรู้ว่าเธอได้เดินมาถึงจุดหนึ่งที่ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งเธอได้ เธอจ้องมองที่ตัวเองในกระจกและเห็นความแข็งแกร่งในดวงตาของเธอรอยยิ้มที่เคยหายไปกลับมาปรากฏขึ้นอีกครั้งและในขณะนั้นเธอรู้ว่าเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริงชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสรภาพความกล้าหาญและการเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องหันหลังกลับไปอีก บทสรุป ชีวิตใหม่ของสายบัวเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มที่หลังจากที่เธอผ่านพ้นความยากลำบากและความทรมานจากการถูกฝังทั้งเป็นถึง2 ครั้ง เธอได้เรียนรู้ว่าความอดทนและความเข้มแข็งในจิตใจคือกุญแจสำคัญในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เธอใช้เวลาหลายปีในการสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและค่อยๆสร้างฐานะและความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมใหม่ชีวิตในเมืองใหญ่ให้โอกาสใหม่ๆแก่เธอและทำให้เธอได้สัมผัสถึงความอิสระที่เธอเคยฝันถึงในช่วงเวลาที่ถูกขังอยู่ในหลุมศพ สายบัวไม่เคยลืมความเจ็บปวดในอดีตแต่เธอเลือกที่จะไม่ให้มันมาหยุดยั้งความฝันของเธอเธอเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและเต็มไปด้วยความหวังแม้จะผ่านความสูญเสียและความทรมานมากมายก็ตาม วันหนึ่งสายบัวยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความภาคภูมิใจในตัวเองเธอไม่เพียงแต่รอดชีวิตจากการทรมานแต่ยังสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขได้เธอรู้ว่าเธอเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตแม้ว่าเส้นทางที่เธอเลือกเดินนั้นจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก และในที่สุดสายบัวก็ได้ค้นพบว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การหนีจากอดีต แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะยืนหยัดและเดินไปข้างหน้า